สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีรพลนะครับในเว็บไซต์ rg3th.com ครับวันนี้ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ครับ PPTV จะถ่ายทอดสดเกมที่ไบรตันเจอกับแมนยูนะครับตอน 18 นาฬิกาตรงนะฮะและเดี๋ยวผมบรรยายด้วยนะครับดูฟอร์มกันหน่อยหลังจากที่2เกมผ่านไปเนี่ยผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้ง การที่แพ้คริสตัลพาเลซในบ้านเลย3-1แม้ว่ากลางสัปดาห์จะเอาชนะลูตันทาวน์ได้แต่มันก็คือลูตันไงนึกออกไหม ใช่ไหมฮะ <coughs> ชนะไป 3-0 นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลสุดยอดจริงๆตามคาดครับที่ผมบอกว่าเน้นๆหงแดงเลยก็คือเอาชนะไปได้ถึง7-2ในการเจอกับลินคอนนะฮะมินามิโนะยิงนะครับคอร์ติสโจนยิงนะครับดิโก้โชต้าก็ลงสนามด้วยนะครับแต่ว่ามีคู่ที่ผิดก็คือบาเยิร์นมิวนิกต้องยอมรับครับว่าเซบีย่าสุดยอดจริงนะครับในการเอา ขึ้นนำ บาเยิร์นมิวนิกได้ก่อนต้องใช้ extra time ในการปราบจริงๆนักฟุตบอลเนี่ยตัวของนักเตะนี่เซบีย่าเป็นรองเยอะนะครับแล้วเป็นรองทุกทีมที่เจอด้วยไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์แมนยูก็ตามแต่เอาชนะได้หมดนะฮะยอมรับจริงว่าโลเปเตกิเก่งมาก นะครับสุดยอดจริงๆนะฮะแบบนั้นเลยนะฮะแล้วก็แมนซิตี้ชนะเฉือนนะเมื่อวานกลายเป็นขาดทุนนะเพราะว่าถูก1เสมอ2นะคำทำนายของผมนะฮะผมไม่นั่งดูข้อความฮะวันนี้เอามือถือมาเครื่องเลยดูข้อความ ชอบมากโอ้เมื่อวาน @tded90s rg3th.com นี่ วิวขึ้นหลักเกือบ 40,000 เลยนะฮะโอ้โหต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากก็ใครดูแล้วตลกใครดูแล้วสนุกเรื่องฟุตบอลนะฮะเราคุย Exclusive News กันทุกวันเนี่ยก็แชร์กันไปด้วยนะครับแต่ละคนมีเพื่อนอยู่แล้วก็แชร์ใน YouTube ใครเป็นสมาชิก Subscribe นะฮะช่องของเราครับ Ball90 Official นะฮะแล้วเดี๋ยวลืมกดตั้งเตือนไปนะ alarm ไว้ด้วยเดี๋ยวมันจะได้เตือนกันหน่อยนะ ผมชอบข้อความหลายข้อความนะอ่ะคุณปัทมาสวัสดีครับคุณป๊อปติดตาม2ช่องเลยเตะ ไปได้8ลูกเก่งจากคุณบัณฑิตนาคนัทบอกสุดยอดมากครับพี่ป๊อปนะครับ ขอให้ปังๆช่วงนี้มีคุณคอยเบรกเลยทาง PPTV นะฮะ คุณคิมบอกว่าดูจากปากเชครับสวัสดีครับ เซบีย่าไม่ใช่ของหมูบอกเลยใช่ฮะ NB Mo BIYS บอก FC from Laos นะฮะ Say hi to all of your fans นะครับ บวกเต็มๆเมื่อวาน3ตัวจากคุณตะวันนะครับสวัสดีสมาชิกครับตัวติดตามนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะอย่าลืมแอดไลน์นะครับ @tded90s ตรงนี้นะฮะ ผมจัดแล้วครับตอนนี้เลย3คู่เต็งนะครับแฟนคลับสปป.ลาวนะฮะจากโทบีบีนะฮะขอบคุณมาก thank so many thanks มีข้อความเยอะมากๆเลยนะครับ บอลมาขอโทษที่มองปกคลิปเป็นมดดำครับจากคุณแท็กปีผมเป็นมดดำแล้วเหรอฮะเนี่ย <coughs> อ่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมครับเข้าไปดูกันได้ที่ ball90 Official นะฮะย้อนหลังกันได้ทุกวันมีกูรูมากมายที่มาคุยเรื่องฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็ต้องตามต่อกัน 5 ตุลาคมคือตลาดการซื้อขายทางฟุตบอลปิดนะครับก็ต้องดูแมนยูไนเต็ดจะได้ใครหรือเปล่านะฮะ คือถ้าไม่ได้เนี่ยบ้านเอ็ดวูดอาจจะไฟไหม้ได้นะครับ คือต้องบอกแบบนั้นเลย วันนี้ครับมีบุนเดสลีกาลงสนามกัน 1 คู่นะครับ เป็น คู่วันศุกร์นะครับ ตี 1:30แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเจอกับไอไม่ใช่โทษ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  ถูกแล้วแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเบอร์ลินเนี่ยผมเพิ่งบรรยายเกมที่เขาถล่มเบรเมนมา 4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ยังคงไม่ดีเท่าไหร่นะครับกุนซือบูโน่ราบเดียยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยครับกุนซือก็ไม่ได้เด่นแต่ตัวผู้เล่นดีมากนะครับทางซ้ายเนี่ยมีตัวดีๆเพียบเลยครับอังเดรซินวาก็ยังคงอยู่นะครับ นักเตะของแฟรงก์เฟิร์ตนี่เก่งเยอะมากนะโกยังเป็นเควินทรัปอยู่เลยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าค่ำคืนนี้ครับทีมจากเมืองหลวงแฮร์ธ่าเบอร์ลินไม่น่าเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ครับผมเห็นราคาจากเว็บไซต์ RG3 มาแล้วนะครับเจ้าบ้านต่อฮะเพราะฉะนั้นให้อยู่รองครับแฟรงก์เฟิร์ตครับผมว่าอย่างน้อยเสมอได้ครับ นี่คือบุนเดสลีกาตอนตี 1:30นะครับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับลิวเจอน็อง ผมว่าลิวชนะได้นะฮะแล้วก็แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ นอตติงแฮมฟอเรสต์ออกไปเยือนครับผมเชื่อว่าฟอเรสต์เอาชนะได้นะฮะวันนี้เป็นฟุตบอลแบบ เบาๆนิดหนึ่งเน้นบุนเดสลีกาครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับลีกเอิงไปที่ลิวแล้วก็แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่ premier league เตะกันเพียบเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามด้วย premier league ตอนนี้นะฮะเขาจะเตะ เรียงเวลาจะไม่มีซ้อนกันเลยเพราะฉะนั้นได้ดูทุกคู่เลยถ้าใครบ้าบอลจริงๆนะครับอ่ะอย่าลืมครับไลน์เข้ามาคุยได้ครับสมัครสมาชิกส่วนใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์เข้าไปไปทักเพิ่มได้เลยว่าอยากได้ลีกไหนเดี๋ยวจะมีทีมงานถามผมมาแล้วผมจะตอบเข้าไปให้ในไลน์นะครับ @tded90s แอดไลน์มาเลยครับเดี๋ยวคุยกัน สวัสดีครับ